อันนี้อะไรสับปะรด สับปะรด นี่ส้มก็มีครับส้ม โอ้ส้มลูกใหญ่ ส้มลูกใหญ่ลูกโตๆ มีมะพร้าวก็มีนะครับมะพร้าว มะพร้าวก็มี มีทุกอย่างครับ ว้า
เอาไหนจ๊ะ
มีทั้งแตงโมมีอะไรนะ
ส้มโอ
ส้มโอ อุตบุต <laughs> อะไรอุตบุต
สาลี่
สาลีมังกร
สี่สี่ห่อสิบบาทไปลองกินดูอร่อย
นี่ส้มเล็กก็ อันนี้โลโล
อันนี้ลูกละยี่สิบบาท
โลละยี่สิบบาท
จ้า
มีทุกอย่าง
ทุกอย่างจ้ะ
กล้วยหอมก็มานี่
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
กล้วยก็มี
จ้า องุ่นก็มีลูกพลับ
นะครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็แวะไปแวะมา
ได้หมดจ้าสตรอเบอรี่สดๆเลยจ้า
ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะ ของที่มานี่คือลงตลาดไทยใช่ไหม
ใช่เอามาจากตลาดไทยอ่ะ
อืม นี่แตงโมครับแตงโม
สดจ้ะ
แตงโมลูกเบลิ่ม
ผลไม้ก็สดจ้าม
คนไก่ก็สด
คนขายก็สดผลไม้ร้านเราก็สดจ้า ทุกอย่างสดหมด
ทุกอย่างสดหมด
จ้าทุกอย่างสดหมด
ยกเว้นอย่างอื่นไม่สดครับ
อะไรนะ
อย่างอื่นไม่สด <laughs> มีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่อันนี้ ยี่สิบห้าบาทครับ สอบถามกันเข้ามาได้ นี่กล้วยหอม กล้วยหอมก็มา ไม่ใช่ลิเกกล้วยหอมนะ <laughs> อันนี้เป็นกล้วยหอมธรรมดา
ไม่หอมธรรมดาจ้าไม่ใช่ลิเกกล้วยหอม
<laughs> มะพร้าวก็มีนะมะพร้าวหอม
มะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะ
ขายอยู่หน้า
หอมแท้จ้ะไม่ใช่หอมแบบ
ร้านปะยางหรือเปล่า
หมากก็มีนะคะ หมากเราก็มีนะจ๊ะ
มีหมากด้วย
มีด้วยจ้าเราเอาใจทุกอย่างทุกทุกชนชั้นเลยจ้ะ
เออ
ให้กระทั่งผู้สูงวัย
<laughs> โอ้ ไอ กล้วยหอม มีทั้งส้ม อันนี้องุ่นครับองุ่น องุ่นแดงองุ่นดำก็มี
องุ่นไรเม็ดองุ่นมีเม็ด
องุ่นไม่มีเม็ด
เอาองุ่นจ้าได้จ้ะ นี่อะไร
อันใหญ่ขายไงเหมือนกันหรอ โลแปดสิบแต่อันใหญ่ค่ะ เล็กโลร้อยยี่สิบ
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านทศพลผลไม้สดจ้า
ร้านทศพลผลไม้สด เขาบอกว่าได้ข่าวว่ายินเสียงว่ามีเครื่องเสียงด้วยใช่ไหม
จ้ามีเครื่องเสียงจ้ามีหมด
เออติดต่อได้เนาะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ใครใครจะบวชใครจะแต่ง
อ๋อใครจะบอกใครจะแต่งก็ติดต่อได้เนาะ
ติดต่อได้ที่นี่เลยจ้ะโดย
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่สอบถามกันเข้ามาได้
เสียค่าจะได้ค่ะ
รถเฮก็มีเนาะ
ก็รถแห่ก็มีใช่ใช่
เอาแม่งสะเทือนเลย
เอาตัวนี้แหละจ้ะ ตัวนี้คือโอเคโอเคโอเค เอาส้มไปไหนจ๊ะ
สองโล
ร้อยเจ็ดสิบ
นี่ขายผลไม้ก็มี
เอาหนึ่งกิโลตูนจ้าพี่พี่เอาสายนี้โลแปดสิบอันนี้โลร้อยยี่สิบ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับอยู่ในกระสังครับ
ยี่สิบห้าจ้ะ อันนี้เอาห้าสิบ
แตงโมขายยังไงค่ะโลห้าสิบ
อันนี้ แตงโม
นี่ครับ
เอาลูกไหนหยิบมาเลยเดี๋ยวหนูดูราคาให้ เอาลูกหนึ่งสองเอาสองลูกสองลูก
อันนี้มะพร้าว
ลูกหนึ่งกิโลตูนสองจ้าโอเค
มะพร้าวน้ำหอมน่าจะ ลูกน่าจะใสๆอยู่เนาะ มีทุกอย่างครับตรงนี้ ส้มก็มีอ้วส้มเป็นกองเป็นภูเขาเลยนี่ ส้มอันนี้น่าจะส้มหวานหรือส้มเขียว นี่สับปะรดก็มีครับสับปะรด ส้มบังวะ อยู่ ในตลาดเนี่ยครับ เปิดหกโมงถึงทุ่มหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลือกซื้อเลือกหากันเลยครับตอนนี้
สองร้อยกันลดให้ สี่โลร้อย
อันนี้ส้มสายน้ำผึ้งครับ ส้มสายน้ำผึ้ง มะขามก็มีมะขามข้างใน
ข้างหน้าเลยจ้า
อ๋อ ข้างในก็มี
ห้าร้อยหกสิบ
โอ้โหยับเลย
ใส่ถุงให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใส่ถุง
ไปไปไหนจ้าแต่งตัวหล่อมากเลยนะจ๊ะเนี่ยอุ้ยหล่อมืดหลายเนาะ
ตาจะไปเที่ยวงานช้างเหรอ ไปหาพี่เจ้า
นี่ดูดูดูการแต่งตัวก่อนจ้าดูการแต่งตัวก่อนค่ะ
เออ
นี่ชอบใส่แว่นด้วยนะ
หล่อจัด
ยอด
เลยอ่ะ
ดูก่อนดูรถก่อนดูรถก่อน ระดับป๋าน่ะ
ระดับป๋า
ป๋าร้อยหนึ่งเอาร้อยสี่สิบกว่าบาทให้
ป๋าเงินล้าน
ดูช่วยป๋าก่อน
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามไหมคะ
ป๋า
เอาไหมคะโปรโมทหน่อย
เป็นครับต้องจะรู้ได้ไหมป๋า
นี่จะมาสอบถามไหมคะคนนี้
เป็นเลยอ่ะ
เออตอนนี้ป๋า
เนี่ยจะสอบถามแม่ค้าคนนี้นะ
สอบถามเลยไหมคะ
เอ้ยดี
อ่ะ
เอาเนี่ยโปรโมทนี่นะผลไม้น่ะ
เย็นเกินไป
มาเยี่ยมเกิดที่ แม่ค้ารู้สึกว่าตอนนี้อายนะตอนนี้
อายค่ะ
แม่ค้าที่อาย
อายมากเลยเขินมาก
คืน
แม่ค้าอายนิดนึงเพราะว่าแม่ค้าโสด
โอ้แม่ค้าได้ออกกล้องแล้ววันนี้นะเอ้า
แม่ค้าโสดแม่ค้าโสดอย่างนี้แหละ
อันนี้เขากำลังโถดไอ้อะไรที่โถดเปลือกไอ้
กำลังปอกส้มโอ
ปอกส้มโอ
กำลังปอกส้มโอส้มโอเรามีแบบเป็นลูกแล้วก็มีเป็นแพ็คก็ได้พร้อมทานได้
เป็นลูก
อ๋อนี่ไงนี่ไงใช้หมดแล้ว
ค่ะ นี่ หันกล้องไปค่ะ
ไอ้กล้อง
ทำอะไรจ้า
สวัสดีจ้า
เลือกก่อนจ้า
แม่ค้าคนดัง โอ้ มีอันนี้ด้วยนะ โอ้มี
เอาตู้ปากกานี่
มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
สตรอเบอรี่
ตู้ปากกานี่เอาลูกค้า
นั่นน่ะอยู่ข้างล่างสดๆสวยๆเลยจ้า
สตรอเบอรี่ก็ได้ สตรอเบอรี่สวยๆ
สตรอเบอรี่ก็สวยคนขายก็สวยจ้า
อืม
เราเห็นใครอยู่มาเลยนะจ้า
สวยอยู่แล้ว นี่ครับพี่น้องสตรอเบอรี่ครับ
ถุงละร้อยเลยจ้า
หรือว่าจะเอาไปปั่นก็ได้นะ
ก็ได้จ้า
เออมีปั่นด้วย ปิดอันนี้ปิดกี่ทุ่มไหมฮะ
ปิดสามทุ่มจ้าเปิดตีสามปิดสามทุ่มนะจ้า
อ๋อ เปิดตีสามปิดสามทุ่ม
มาตีสามก็จะเจอแม่ค้าคนนี้แหละค่ะ
อืมนั่งอยู่เหมือนนั่งกวักอยู่นี่ฮะ
นั่งกวักเลยค่ะ
นำหน้าแม่ค้าหนู
เออสนองให้แม่ค้านี่ แม่ค้านี่โสดไหมนี่
โสดจ้า
โสดไหมจ๊ะแม่ค้า
เออ
แม่ค้าโสดสนิทจ้ารับประกันได้จ้ะ
แม่ค้าเขินนะเนี่ย
มี เฟซบุ๊กไหม
นี่จ้า
อันนี้ครับ
ผู้สัญชัยค่ะ
เอซี ไม่เคยเห็นกันนี่
มีไลน์มีหมดจ้า
เอฟ ซี ได้เลยนะ
ถ้ามาแต่ถ้ามาร้านนี้เขาคงจะได้เห็นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เลยนี่
ไลน์แบบไหนจ๊ะ
นั่งอยู่มุมนี้เลยค่ะปอกสับปะรด
อยู่ในกระสังเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเป็นเท่านี้สวัสดีครับ